สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี พี่น้องลุงป้าลูกหลานเอาอาปู่ย่าตายาย สู่กูทุกคนครับ พ่อพ่อกับผมทวีคนเดิมครับมื้อนี้ ถือโอกาสถ่ายทำ บรรยากาศอยู่ทางบ้านดอนตุม ทางโกสุมให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมน้ำกันอยู่ที่หน้าศาลปู่ตาหน้าบ้านดอนตุมเด้อพี่น้องเด้อพร้อมกับเลขความฝันของทวีคนเดิมพี่น้องเมื่อคืนฝันแล้วนอนอยู่ที่สารคามเมื่อคืนนี้นอนอยู่หน้าพระประธาน นะครับนอนน้ำหลวงปู่เลยอธิษฐานบอกว่าให้ฝันดีเด้อปู่เด้อให้ลูกมีโชคมีชัย ให้ช่องลูกมีผู้ติดตามให้ช่องลูกถูกหวยรวยเบอร์กันยกช่องเด้อปู่เด้ออธิษฐานพี่น้องพอดีพี่น้อง นะครับมาฝัน ฝันดีครับฝันดีแน่พี่น้องนะครับฝันดีครับฝันดีแน่เมื่อคืนนี้จำความฝันได้พร้อมพี่น้องลุกขึ้นมามาทบทวนความฝันป๊าดฝันตัวนี้ว่าพี่น้อง นะครับก่อนที่เว้าความฝันสู่พี่น้องฟัง นะครับพี่น้องเข้ามาแล้วฝากพี่น้องในเด้อ นะครับผู้ละหนึ่งไลค์หนึ่งแก้ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่อง YouTube ทวีคนเดิมช่องน้อยๆช่องลูกช่องหลานของพี่ของน้อง ครับทางอำเภอชุมแพ ฝากพี่น้องสู่คู่ทุกคนซอยเป็นกำลังแรงใจซอยเป็นแรงเชียร์แรงผลักดันให้ลูกให้ดันให้ลูกให้หลานนำแน่นะครับขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เขามาแล้วสำหรับผู้เขามาแล้วก็กดไลค์นะครับกดแชร์ให้นำสำหรับผู้เขามาใหม่ก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับกดเชียร์หนึ่งได้พี่น้องเด้อกดติดตามนะครับกดไลค์กับกดเชียร์เดียวพอ กดสองเที่ยก็จะออกนะครับกดติดตามถ้ากดสองเที่ยก็จะเด้งออกคือเก่ากดเที่ยเดียวพอพี่น้องแล้วก็ไม่ต้องไปเฮ็ดหยังเราฝากพี่น้องกดแชร์ให้ลูกให้หลานนำแน่นะครับถ่ายทำบริเวณภายใน อ่าศาลปู่ตาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งในช่วงน้องกันจากเล็กจากน้อยพ่อได้เวลาเวลาเติมกันพี่น้อง นะครับขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามา รับชมรับฟังทางช่องน้อยๆทวีคนเดิมช่องนี้ขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจทุกการติดตามนะครับขอบคุณที่พี่น้องบ่ข้ามโฆษณาขอบพระคุณผู้หลักผู้ใหญ่ใจบุญทางจังหวัดมหาสารคามนะครับทั้งไก่ทั้งไก่สู่ขู่ทุกคนที่ให้ความมักความเมตตาความแพงกับทางช่องช่องนี้ด้วยดีมาตลอดนะครับเขาได้ท่องเรื่องกันพี่น้องนะครับในตัวเลขแนวทางในความฝันนะครับทวีคนเดิมฝันยังไงวะตีเมื่อคืนในฝันพี่น้องฝันเห็นพี่เห็นน้อง มาบาดมาซองเต็มเฮียนอยู่พี่น้องนะครับจักสิเลขสิออกตัวใดล่ะพี่น้องนะครับฝันเมื่อคืนนี้ฝันเห็นพ่อพ่อก็ตายแล้ว ฝันเห็นน้องสาวน้องสาวก็ตายแล้วน้องชายก็ตายแล้ว ผู้แม่ก็ตายแล้วพี่น้องนะครับแล้วก็ฝันเห็นพี่น้องสุขุทุกคนอ้ายพี่มานั่งซุ่มกันแล้วก็มี น้องสาวของแม่ที่ตายแล้วผู้ที่เลี้ยงเบิ่งผู้ที่ดูแลทวีคนเดิมล่ะพี่น้องนะครับเพิ่นก็ตายวังเดือนที่ผ่านมานะครับตายไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็ลูกสาวอ่าลูกชายเพิ่นรวมทั้งลูกไผ่เพิ่นพี่น้องมานั่งอยู่นำกัน นั่งอยู่นำกันแมนเบิดเลยพี่น้องซุ่มกันอยู่ นะครับวงกลมกันอยู่ บ้านนี้ แอดก็เลยถามว่าเอา พากันมานั่ง เต็มอยู่นี่ มีเลี้ยงอีหยังคือพากันมานั่งเบิดสุขู่ทุกคนเห็นสุหน้าสุตาแท้หรือว่าจั่งซี้พี่น้องนี่คือความฝันที่พี่น้อง ถามเอ้ยถามผู้เป็นแม่ พระอีแม่ก็เลยตอบว่า บ่มีหยังดอกแม่ว่าสิปันให้ปันหน้าให้ว่าซั่นว่า นะครับแม่ว่าสิปันให้ปันหน้าให้ ในความฝันพี่น้อง ห่วย ปันให้ปันหน้ามันก็ดีแล้ว หังอยากได้อยู่หังอยากได้ให้อีแม่ปันให้อยู่เสน่ห์ความฝันว่าพี่น้องก็บอกเพิ่น นะครับบัดนี้ พี่น้องก็มา ผู้ใดก็มา ฝันว่าเนี่ย ความฝันน่ะพี่น้องเพิ่นผัดเขียนตัวเลขให้ ที่ปันหน้าให้มึงผู้เดียวให้มึงผู้เดียว ว่าสันว่าพี่น้องให้มึงผู้เดียวหลายก็มู่ ว่าสันว่า ให้มึงผู้เดียวหลายก็มู่ให้แบบใดหน้าขึ้นหน่อยๆนึงมันจะให้หลายก็มู่พวกอ้ายพวกพี่น้องที่ได้น้ำกันเด้อเลยว่าจังซี่ นะครับบอกเลยความฝัน บัดนี้สิให้ สิให้มึงสิบไร่สันว่า ป้าดสิบไร่พวกอ้ายข่อยสิได้น้ำเด้อสันดอกว่า ในความฝันได้พี่น้อง ให้สิบไร่นี่ บ่พ่อแม่ยังสิแถมเงินให้มึงอีกห้าหมื่นบาท ป้าดพี่น้อง นะครับห้าหมื่นบาทเอาเงินให้มึงห้อมห้าหมื่นบาทมาสั่น เอา ผมก็เลยว่าห่วย ผมสิได้ผู้เดียวมันบ่ได้ดอกแม่มันต้องให้อ้ายให้พี่ให้น้องได้น้ำกันเพราะว่าอ้ายพี่กับเพิ่นก็เป็นลูกเดียวกับ ลูกอีแม่คือกันบ่แม่นผมผู้เดียวผมบ่เอาเปรียบอ้ายบ่เอาเปรียบพี่น้องดอก ให้ท่อกันนั่นละเจ้าจะให้ผมสิบไร่ผู้เดียวมันเป็นไปบ่ได้ดอกหน้าบ่หลายไร่เนาะมันสิแบ่งกันได้ผู้ใดจากไร่ให้แม่ว่าผู้ละสี่ไร่สันตัว เลยว่าจังสี่ในความฝัน ในความฝันเด้พี่น้อง มันก็เลยว่า มึงบ่เอาติ อันบ่เอา มึงบ่ได้เด้สันว่าห่วย อันบ่ได้ผมบ่อันบ่ได้ผมก็เลยว่าอันบ่ได้คือจังผมว่านั่น ผมสิกล้าเอาอยู่ติแม่ได้วางสิ อ้ายพี่เพิ่นก็สิว่าให้เอาอ้ายพี่เขาก็ได้คือเก่าละว่าซั่นความฝันนะอีแม่ผู้ว่าน่ะแม่ก็สิแบ่งให้เขาคือเก่า ให้มึงนี่สิบไร่กับเงินห้าหมื่นบาทว่าซั่นว่าพี่น้อง ในความฝันได้พี่น้องนี่ บัดนี้พวกพี่น้องนั่งอยู่นำกันหลายๆคนนั่นมีแต่ผีหลอกได้พี่น้อง มีแต่คนตายไปแล้วนั่งจุ่มอยู่หั่นน่ะ ในความฝันน่ะพี่น้อง มีแต่คนที่ตายไปแล้วพร้อมกับคนที่ยังมีชีวิตอยู่เป็นนั่งอยู่นำกันในความฝันเมื่อคืนนี้ บาทนี่สิตียังไงพี่น้องบ้านเลขที่ก็หนึ่งแปดสามเนี่ยแหละพี่น้องตัวเก่าเนี่ยแหละหนึ่งแปดสามคือเก่า นะครับท่านแอตวีตีก็สิตีศูนย์ตัว พี่น้องศูนย์ตัว นะครับสิศูนย์อย่างพี่น้องคิดเบิ่งเอาตัวบาทนะ เพราะว่า คนตายเนาะพ่อกับแม่ก็ตายน้องก็ตายน้องสาวก็ตายพ่อก็ตายหมอนางอยู่น้ำกันร่วมกับคนที่พันตายในความฝันนะ นางอยู่น้ำกันผมมาปั่นหน้าให้ สิบไร่พร้อมกับเงิน ห้าหมื่นบาทพี่น้อง แอดก็เลยตีเอา ตีเป็น เลขศูนย์เม็ดเดียวแล้วพี่น้อง ด้านศูนย์ก็รูดลักศูนย์แล้วพี่น้อง นะครับรูดลักศูนย์เราจะสิรูดลักยังแล้วพี่น้องเนาะ พี่น้องพิจารณาเอาเด้อนี่คือความฝัน นะครับย้ำให้พี่ให้น้อง สู่ขู่สุขคนได้ยินได้ฟังนำกันนี่คือความฝันเด้อพี่น้องเด้อเว้าต่อหน้าปูตานะครับฝันกีหลีฝันแท้ๆฝันแน่นอนที่แรกว่าจะลงคลิปอยู่ที่สารคามให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันก็เลยบ่ไปลงหันพี่น้องก็เลยมาถือโอกาสมาเงียบๆเว้าให้พี่ให้น้องได้ยินได้ชมนำกันได้ฟังนำกันให้เต็มที่ นะครับนี่ก็ความฝันพี่น้องจำได้แม่นพร้อม นะครับจำได้แม่นพร้อมเงินเนี่ยจำได้แม่นตรงไหนจำแม่นตรงที่ว่าสิบไร่กับเงินห้าหมื่นนี่แหละพี่น้อง นะครับผมก็เลยตีเป็นหนึ่งศูนย์ละตัวเน้นแล้วก็หาศูนย์ละพี่น้องเนาะเป็นความฝันได้พี่น้องเด้ และพี่น้องที่คิดจังไดก็แล้วแต่เพราะว่าฝันเห็นพ่อ เห็นอีแม่ น้องสาวน้องชายที่ตายไปแล้วร่วมกับคนที่บ่ทันตาย แล้วกับร่วมกับที่น้องสาวของแม่ที่ตายไปวังเดือนที่ผ่านมานะครับผู้ที่เลี้ยงเบิงพวกแอทวีคนเดิมหรือไอพีสุขุคนที่ย่างย่นล่ะพี่น้องนะครับเพิ่นก็ได้เสียชีวิตลงไปวังเดือนที่ผ่านมาแล้วก็ฝันเห็นเพิ่นพร้อมแล้วก็ฝันเห็นลูกไส้ แล้วก็ลูกไผ่เพิ่น ร่วมเบิดทุกคนมานั่งร่วมร่วมกันพี่น้องหรือว่ามันจะออกเลขไอพี่น้องอีกคือเก่า เลขไอพี่น้องมันจะเป็นสี่หกซะแล้วพี่น้องสี่ห้าไปซะแล้ว นะครับ หรือว่าจะเป็นสี่ยังล่ะพี่น้องหรือจะเป็น ศูนย์หนึ่งสี่พี่น้องไอพีไอน้อง ให้พี่น้องพิจารณาเอาเด้อ นะครับแอดกะเว้าความฝันสู่พี่น้องฟังเพียงได้ทำนี่ล่ะพี่น้องนี่คือความฝันพี่น้องมักก็ค่อยไปจับไปจองไปซื้อไปหากันเอาครับตัวเลขแนวทางก็คือ นะครับศูนย์เม็ดเดียวพี่น้องแอดตีมาให้นะครับศูนย์เม็ดเดียวเด้อนะครับศูนย์ก็คือ นะครับศูนย์หนึ่งศูนย์สอง นะครับแล้วก็ศูนย์สี่ศูนย์ห้าแล้วก็ศูนย์แปดพี่น้อง นี่คือแนวทางของแอดเน้นที่ศูนย์หนึ่ง และศูนย์ห้าพี่น้องเพราะว่าเงินห้า เงิน ห้าหมื่นบาท กับหน้าสิบไร่พี่น้อง นะครับเงินห้าหมื่นบาทกับหน้าสิบไร่พี่น้องกลับน้ำได้พี่น้องเด้อศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าห้าศูนย์พี่น้องพี่น้องกลับน้ำนี่คือความฝันของทวีคนเดิม นะครับเว้าสู่พี่สู่น้องฟังงวดประจำวันที่ สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อย หกสิบหก ให้พี่น้องมักพี่น้องก็ไปจับจองซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันพี่น้องยังพ่อท่านยังพ่อได้อยู่นะครับขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับแนวทางเลขความฝันของทวีคนเดิมฝันโค้งสุดท้ายฝันอยู่หน้าพระประธานฝันอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามเพราะว่าเมื่อคืนนอนอยู่ที่สารคามนะครับอธิษฐานนำหลวงปู่ขอให้ฝันดีนอนหลับฝันดีและนอนฝันดีดีพี่น้องหลับดีดีหลับตั้งแต่สี่ทุ่มพี่น้องนะครับเพราะว่ามันเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเดินทางไกลพี่น้องธรรมดานะครับลมหัวลงก็หลับไปเลยนะครับอาขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งนะครับสุขุสุขคนเด้อนะครับ เอฟ ซี ของทวีคนเดิมขอให้ร่ำให้รวยขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับหวังเงินหวังทองก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับให้เฮงๆปังๆรวยยกช่องในช่อง YouTube ทวีคนเดิมให้พี่น้องมันมานสุขุทุกคนสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับแตกสิบสี่สำนักแตกสิบสี่อาจารย์งวดนี้ที่แตกทะลุฮอดสิบห้าอาจารย์บอให้พี่น้องรอเบิงรอชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมตั้งแต่ต้นคลิปขอบพระคุณอ่าผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีทางอ่ากรุงเทพกรุงไทยทางเมืองนอกเมืองหน้านะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งไก่ทั้งไก่ขอบคุณทุกไลค์ทุกแค่ทุกคอมเมนต์เด้อนะครับนี่คือคลิปความฝันของทวีคนเดิมนะครับฝันก็คือฝันได้พี่น้องนะครับเว้าสู่พี่สู่น้องฟังมักก็ค่อยไปจัดไปหาบ่มักกะเบิ่งเพื่อความสุขความบันเทิงแค่นั้นก็พอขอให้พี่น้องร่ำร่ำรวยๆกระเป๋าตุงๆกินยาบกจกกระยาได้ลงสวัสดีครับ